นาฬิการุ่นนี้นะคะจะเป็นโมเดล สองหนึ่งสี่สาม นะคะ ตัวเลขที่แสดงเวลานะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด สี่ นิ้ว ตัวเลขที่โชว์เป็นวันที่แล้วก็ตัวอุณหภูมินะคะ จะโชว์เป็นขนาด หนึ่ง นิ้วนะคะ ด้านล่างจะโชว์ตามวันนะคะ นาฬิกาตัวนี้นะคะจะใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นะคะ เราก็ใช้รีโมทในการเซตค่า
เดิมเลยยังเดิมเลยสองอันเลยเหรอ เออ เมื่อวานมันเป็นไปแล้วทีนึงอันเนี้ย เปลี่ยนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนใหม่อันที่สองพี่ไม่น่าใช่ทีนึงแล้วแหละ
เปลี่ยนใส่แทน ไหนแรง